ดาวต่างๆที่ย้ายในเดือนนี้ส่งผลอะไรกับคุณบ้างมาฟังกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะ บาย เนเน่พยากรณ์ค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ ในด้านของการเงินนะคะ ท่านมีดาวศุกร์มารออยู่ในเรือนการเงินนะคะ ส่งผลให้ท่านมีเกณฑ์ได้เงินมาจากงานต่างๆนะคะ โดยเฉพาะงานที่เป็นจ็อบ งานโปรเจกต์ รวมทั้งงานเสริมนะคะ ซึ่งโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายรถ นายหน้าขายรถ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับเด็ก เกี่ยวข้องกับสัตว์ รวมทั้งการขายพวกอาหารต่างๆนะคะ จะนำพามาซึ่งรายได้ที่ดีค่ะ รวมทั้งดาวศุกร์ดวงนี้นะคะ ยังมาจากเรือนวินาศด้วยค่ะ ส่งผลให้ท่านมีเกณฑ์ของการได้เงินแบบลับๆนะคะ หรือเงินที่แบบมีคนหยิบยื่นให้จากความเสน่หานะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่ท่านมีเกณฑ์ได้เงินเข้ามาค่ะ จะเป็นในช่วงของก่อนวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ ต่อมาในด้านของการงานค่ะ ดาวการงานนะคะ คือดาวพระพฤหัสบดีค่ะ ซึ่งในเดือนกันยายนนี้นะคะ ดาวการงานมากุมลัคนาราศีท่านนะคะ ร่วมกับดาวเกตค่ะ ส่งผลให้ท่านมีเกณฑ์ของการที่มีโอกาสของการเลื่อนขั้นนะคะ หรือมีเกณฑ์ของการขยับขยายนะคะ ท่านใดที่หวัง งานใดๆไว้หรือวางแผนในลักษณะของการสอบนะคะ ให้ท่านไฟให้เต็มที่นะคะ ท่านมีเกณฑ์ของการที่ประสบความสำเร็จค่ะ โดยเฉพาะในช่วงจังหวะเวลาจริงๆดาวดวงเนี้ย ดาวพฤหัสดวงเนี้ยมาทับตัวท่านตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ ซึ่งในช่วงของจังหวะที่หนึ่งก็คือจะทับมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ยาวไปจนถึงวันที่สองตุลาคมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ ก่อนวันที่สองตุลาคมนะคะ ท่านที่คาดหวังการของการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ท่านมีเกณฑ์ของการประสบความสำเร็จค่ะ ต่อมาในด้านคู่นะคะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งเป็นดาวตัวแทนคู่ครองของท่านนะคะ มาทับลัคนาราศีท่านค่ะ ส่งผลให้ท่านที่มีคู่นะคะ ท่านมีเกณฑ์ของการที่ช่วงนี้คู่ครองจะค่อนข้างให้ความดูแลใส่ใจดีเป็นพิเศษค่ะ เรียกว่าคู่ยอมลงให้เลยค่ะ ส่วนสำหรับท่านที่โสดนะคะ ท่านมีเกณฑ์เจอคนถูกใจเข้ามาชอบพอหรือเข้ามาขายขนมจีบนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ค่ะ